บางคนเข้าไปห้องสอบครับคุณครูครับเลือกเลย เจอปุ๊บไม่เอา อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาแม่งไม่เอาสักเรื่องหนึ่งนะครับนะ ข้อหนึ่งเลขสองจำนวนมีผลรวมเท่ากับสามสิบเอ็ดและมีผลต่างเท่ากับห้าแล้วเลขที่มีค่ามากเท่ากับข้อใด ช้อยมีสิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ คุณครูเรื่องนี้เรื่องอะไร เรื่องนี้เรื่องอะไรที่ติวอยู่ ผมอ่านแล้วเรื่องอะไรล่ะเอ้าคุณครูแล้วเรื่องอะไรล่ะตอนนี้ติวเราติวอยู่อะในหนังสือที่ทุกคนถืออยู่ตอนนี้นะครับ เรื่องอะไรครับ เออเรื่องเลขสองจำนวน แสดงว่าคุณครูจะต้องขีดเส้นใต้คำนี้เลยใครมีชีตมีหนังสืออยู่กับมือนะครับขีดเส้นใต้คำนี้เลยครับเลขสองจำนวน เห็นไหม เพราะนั้นวันใดวันหนึ่งไปสอบแล้วเจอคำว่าเลขสองจำนวนต้องนึกถึงที่ติววันนี้นะครับรอบล่าสุดออกเรื่องนี้มาเนี่ยพี่ถือว่าโอ้โหข้อสอบ ข้อสอบใจดีพอสมควรนะครับนะเออ เรื่องเลขสองจำนวนหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าที่พูดอยู่เนี่ยยังไงยังไงก็มีเลขแค่สองตัว คุณจะมีเลขแค่สองตัว นะฮะ แล้วเขาบอกว่าไงครับสองตัวนี้มีผลรวมเท่ากับสามสิบเอ็ด สองตัวนี้มีผลต่างเท่ากับห้า แล้วโจทย์นั้นถามว่าแล้วเลขจำนวนมากมีค่าเท่าไหร่ เหมือนปัญหาชาวอะคุณครูครับสองตัวอะไรวะที่รวมมาได้สามสิบเอ็ดสีเขียวนะ อะไรวะสองตัวที่ลบกันได้ห้า สีม่วงลบกันคือต่างกันได้ห้านะครับเขาถามว่าเลขมากสุดมีค่าเท่าไหร่นะ เอางี้ สำหรับคนรู้สูตรลัดทุกคนทำได้เลยนะครับเอางี้สำหรับคนที่สมมติเพิ่งเริ่มติวแล้วกันนะครับคุณครูพี่ถามงี้ก่อน สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ช้อยสี่ช้อยคือ วันนี้เอาให้เข้าใจไปเลย คุณครูช้อยสี่ช้อยคือ อาจารย์แก๊ปถามอะไรวะเนี่ยช้อยอ่ะช้อยตัวเลือกอ่ะ สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบคือ
ห้ามเที่ยวเกินวันละสองค่ะ เดี๋ยวเมาแล้วหลับขับรถหลับไม่ได้ แล้วเอามือมาแตะที่หัวแล้วมาแตะที่ตัวแล้วมา
คือ ไม่ได้ถามว่าตอบเท่าไหร่ถามว่าคือ บางคนตอบแล้วนะอันนี้ไม่ว่ากันตอบก็ตอบไปเลยนะแต่พี่ถาม ช้อยคือ อ่าขอบคุณครับช้อยคือคำตอบครับขอบคุณมากครับคุณครูครับนะ ช้อยคำตอบนะ คุณครูเล่นต่อมุกให้ด้วยนะ ใช่ว่าช้อยคือคำตอบนะ ช้อยคืออะไรบางคนไม่เคยรู้เลยนะครับ คุณครูครับทักษะนี้สำคัญมาก ช้อยคืออะไรให้ทุกคนไปดูประโยคสุดท้ายของโจทย์ที่อาจารย์ไฮไลท์สีแดงอะนะฮะ เขาถามว่าตรงที่ไฮไลท์สีแดงนะเขาถามว่าเลขที่มีค่ามากมีค่าเท่าไหร่ แสดงว่าเขาถามค่ามาก แสดงว่าทุก choice เนี่ยมันคือค่ามาก เอาใหม่เอาใหม่ถ้าเขาถามว่าในสวนสัตว์แห่งนี้มีไก่กี่ตัว แสดงว่า choice ก็ต้องเป็นจำนวนไก่ โอเคป่ะ ในหมู่บ้านแห่งนี้มีหมูกี่ตัว choice ก็ต้องเป็นจำนวนหมู ทักษะนี้สำคัญมากนะครับกับการสอบข้าราชการนะครับ วันใดวันหนึ่งน้องไม่รู้สูตรลัด น้องสามารถใช้วิธีการแทนค่า choice ได้นะฮะ โจทย์ถามว่าสมศักดิ์อายุเท่าไหร่ อ้าวสมศักดิ์สมศักดิ์อายุเท่าไหร่แสดงว่า choice ต้องเป็นอายุของสมศักดิ์จริงไหมอันนี้ก็เหมือนกันไอเดียนี้สำคัญมากครับ เลขที่มีค่ามากมีค่าเท่าไหร่แสดงว่าทุก choice เนี่ยในสี่ choice นี่คือค่ามากหมดเลย ใช่ไหม แล้วด้วยด้วยเรื่องนี้เลขมีแค่สองตัวคุณครูครับ ทุกคนคิดง่ายๆเลขมีสองตัวมันก็มีค่ามากกับค่าน้อยจริงไหมถ้าไอ้นี่มากไอ้นี่ก็ต้องน้อยไอ้นี่น้อยไอ้นี่ก็ต้องมากนะครับมันก็ต้องสลับกันอยู่อย่างนี้นะเพราะนั้นถ้าเรารู้ choice เนี่ย คือจำนวนมาก แสดงว่ามันต้องแปลความได้จำนวนน้อยได้เลย มันต้องหาจำนวนน้อยออกมาได้เลย อ้าวถ้าหนูได้จำนวนมากจำนวนน้อยหนูจะได้เลยเหรอ ได้สิคุณครูเพราะอะไรครับดูตรงที่ไฮไลท์สีเขียว โจทย์ใบ้ว่าไง โจทย์ใบ้ว่าผลรวมต้องได้สามสิบเอ็ด คุณครู ถ้าจำนวนมากเป็นสิบสี่ จำนวนน้อยต้องเป็นเท่าไหร่ครับถึงจะรวมกันได้สามสิบเอ็ด สิบสี่ขาดอีกเท่าไหร่ สิบสี่ขาดอีกสิบเจ็ดนะ ถึงจะได้รวมกันได้สามสิบเอ็ด ตามที่โจทย์สั่ง เพราะว่าอาจารย์แกะจากโจทย์เลยเหรอใช่ครับ แต่ทุกคนต้องดูความตลกด้วยนะครับนะจำนวนมากคือสิบสี่จำนวนน้อยจะเป็นสิบเจ็ดได้ไงนะฮะอันนี้เมากาวนะครับทุกคนครับนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะหมายความว่าเป็นไปไม่ได้ไง ก็มันเป็นไปไม่ได้อะเออเห็นว่าเนี่ยความตลกของมันจริงไหม แต่เราแกะออกมาได้ไงเราเข้าใจโจทย์ไงว่าอ๋อปากกาน้ำเงินคือจำนวนมากนะสิ่งที่เราได้เราคือจำนวนน้อยนะเราต้องแกะออกมาให้ได้แล้วมันต้องสมเหตุสมผลด้วยนี่ในกรณีที่ไม่รู้สูตรลัดนะครับฉันไม่รู้อ่ะฉันลืมอ่ะเข้าใจไหมเออเราทำงี้ก็ได้นะครับต่อไปถ้าจำนวนมากเป็นสิบหก เท่าไหร่ครับถึงจะรวมมาได้สามสิบเอ็ดเท่าไหร่ครับก็คือสิบห้า ถึงจะรวมได้สามสิบเอ็ดนะครับ เฮ้ยอันนี้สมเหตุสมผลว่าจำนวนมากสิบหกจำนวนน้อยสิบห้าเฮ้ยสมเหตุสมผลนะ ตอบไหมอ่ะ ตอบไหม คุณครูครับการที่เราจะตอบข้อสองได้มันต้องสอดคล้องกับโจทย์ที่บอกมาโจทย์ที่เป็นตัวตั้งเลยเนี่ยตรงนี้เป็นตัวตั้งเลย มันต้องตรงหรือสอดคล้องกับโจทย์นะครับ จำนวนมากสิบหกจำนวนน้อยสิบห้า แล้วมันลบกันได้ห้าหรือเปล่าล่ะ ถ้าได้ ก็ตอบ ถ้าไม่ได้ก็อย่าตอบ ทุกคนครับสิบหกกับสิบห้า ถ้าพวกเราตาไม่บอดเนี่ยจริงไหมทุกคนครับทุกคนลบในใจได้เลยจริงไหมฮะสิบหกกับสิบห้าลบกันได้แค่หนึ่ง แต่เราต้องการว่าช้อยไหนต้องการลบด้วยลบกันแล้วได้ห้า ฉันต้องตอบข้อนั้นแต่ข้อนี้มันลบกันแล้วไม่ได้ห้าสักทีก็อย่าไปตอบ เห็นไหมต่อไป ถ้าข้อสามจำนวนมากสิบแปด จำนวนน้อยเท่าไหร่ฮะ เท่าไหร่ครับถึงจะลงมาได้สามสิบเอ็ดก็คือขาดอีกสิบสาม สิบแปดกับสิบสามรวมมาได้สามสิบเอ็ด แต่อย่าเพิ่งตอบนะฮะเราต้องไปดูที่ผลต่างด้วยใช่ไหม เพราะโจทย์มันสั่งไง การเช็ค choice ต้องโจทย์มันสั่งนะตามที่โจทย์สั่งนะโจทย์สั่งว่ายังไงต้องอย่างนั้นนะครับ ทุกคนครับสิบแปดกับสิบสามลบกันได้ห้าไหม ต่างกันอยู่ห้าไหม ใช่อันนี้โอ้ชัดเจนเลยนะครับนะเนี่ยเรียกว่าการเช็ค choice นะครับเพราะในคำตอบข้อนี้ตอบข้อที่สามครับผมตรงกับที่โจทย์พูด ตรงทุกประการเลยครับเลขสองจำนวนเลขมากสิบแปดเลขน้อยสิบสามรวมกันได้สามสิบเอ็ดตรงลบกันได้ห้าตรงเพราะนั้นข้อสามตอบเลยจบ นี่คือสำหรับคนที่ไม่รู้สูตรลัดและไม่ต้องรู้อะไรสามารถทำแบบนี้ได้เลย นะครับ เอาใหม่ข้อสอง เดี๋ยวจะตบด้วยสูตรลัดนะใครรู้สูตรลัดแล้วก็ก็ใส่เลยนะครับถ้าใครยังไม่รู้เดี๋ยวพี่ค่อยๆไล่ step ไปนะครับพยายามปูพื้นฐานให้เพราะว่า ทักษะเนี้ยจะเป็นทักษะการทำโจทย์ที่ยากนะพวกการการนับอายุการนับขาสัตว์เนี่ยนะครับจะใช้ทักษะเนี้ย ทักษะอะไรครับทักษะการอ่านโจทย์ทักษะการอ่าน choice ทักษะการแทนค่า choice ทุกคนต้องมีทักษะนี้หมด นะครับเมื่อไหร่ฉันจะตอบ เมื่อไหร่ฉันจะไม่ตอบ เข้าใจไหมฮะมันจะมีทักษะแบบนี้เลยนะครับเช็ค choice ถ้าหมูห้าตัวไก่สิบตัวหมูยี่สิบขาไก่ยี่สิบขาจะตอบไหมอย่างเงี้ยจะตอบเมื่อไหร่ ข้อนี้ไม่ตอบนะไม่สมเหตุสมผลนะอย่างเงี้ยนี่คือทักษะต่อไปที่เราจะติวกัน นี่อันนี้พี่ปูพื้นไว้ให้นะครับ เอาต่อไปข้อสองครับสมมุติไม่รู้สูตรลัดครับ อ่านโจทย์ เลขสองจำนวนไม่ละเลขสองจำนวนไม่แล้วนะอ่า มีผลรวมเท่ากับหกสิบ มีผลต่างเท่ากับสิบแปดเห็นไหมครับ และเลขจำนวนน้อยมีค่าเท่าไหร่ อันนี้หวานหมูเลยเห็นไหม คุณครู เขาถามว่าจำนวนน้อยมีค่าเท่าไหร่ แสดงว่า choice สี่ choice นี้ เขาถามน้อย choice ก็ต้องเป็นน้อย ใช่ไหม แสดงว่าเรื่องนี้สิ่งที่เราทำได้ก็ต้องเป็นตัวมากสิครับ ใช่ไหมครับเป็นตัวมากอ่า เราก็ต้องแปลออกมาว่าเฮ้ยจำนวนมากมันจะเป็นเท่าไหร่วะอ่ะเริ่ม ถ้าจำนวนน้อยสิบสามจำนวนมากเท่าไหร่ครับ ถึงจะรวมกันได้หกสิบ เท่าไหร่สี่สิบเจ็ด ใช่ไหม สี่สิบเจ็ด รวมกันได้หกสิบถูกต้อง แล้วมันต่างกันสิบแปดเปล่าวะ จะรู้ได้ไงว่ามันต่างกันสิบแปดเปล่าก็ต้องเอาสี่สิบเจ็ดกับสิบสามลบกัน ใครไม่ทันก็เอาสี่สิบเจ็ดกับสิบสามลบกันเห็นไหมเนี่ยจับลบในใจได้เลยนะเจ็ดกับสามลบกันได้สี่ สี่กับหนึ่งลบกันได้สาม ถ้าเป็นช้อยข้อหนึ่ง มันลบกันได้สามสิบสี่ แต่สิ่งที่เราต้องการโจทย์ว่าเฮ้ยคุณต้องได้สิบแปดนะ ก็มันไม่ได้อะใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งก็ผิดไปไม่ตอบ วันนี้รู้จักคำว่าเช็ค choice หรือยังครับ รู้จักหรือยังว่าเช็ค choice เป็นยังไงนะ อ่า ต่อไปต่อไปข้อสองไปต่อ ข้อสองสิบสี่ สิบสี่อันนี้ต้องเป็นสี่สิบหกนะ จำนวนมากต้องเป็นสี่สิบหก แล้วจับลบกันได้สิบแปดหรือเปล่าลองไปลบดูสี่สิบหกกับสิบสี่เนี่ยไม่ต้องอายใครทุกคนตั้งลบเลยหกกับสี่ลบกันได้สอง สี่กับหนึ่งลบกันได้สามได้แค่สามสิบสอง แต่เราต้องการลบกันได้สิบแปดเพราะนั้นข้อสองก็ไม่ตอบ เห็นไหมครับ ต่อไปข้อสาม ถ้าจำนวนน้อยเป็นยี่สิบเอ็ดจำนวนมากต้องเป็นเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่เอ่ยสามสิบเก้า สามสิบเก้า ถึงมันจะลงมาได้หกสิบเบื้องต้นนะเบื้องต้น เช็คต่อตรวจสอบต่อว่าลบกันได้สิบแปดไหมสามสิบเก้าลบยี่สิบเอ็ดอันนี้ลบในใจนะคุณครูนะ เก้ากับหนึ่งลบกันได้แปด สามกับสองลบกันเป็นหนึ่งโอ้โห สวยงามนะครับนะเออสวยงามตรงเป๊ะๆเพราะนั้นคำตอบข้อนี้คือข้อสามครับฝนฟับเลย จบ นี่คือเรื่องเลขสองจำนวนครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้น วันสอบถ้าไม่รู้สูตรลัด เราก็แค่อ่านโจทย์ให้เข้าใจว่า มันรวมมาได้หกสิบนะ และมันลบมาได้สิบแปดนะ และโจทย์ถามจำนวนน้อยนะแสดงว่า choice ต้องเป็นจำนวนน้อยหมดเลย ถ้า choice เป็นจำนวนน้อยฉันสามารถหาจำนวนมากได้นะอย่างเงี้ยมันจะเป็น step อย่างนี้นะครับ ประเด็นต่อมาคืออ่ะแทนค่า choice ไปแล้วนะครับ ประเด็นต่อมา เรื่องนี้แหละ แต่บางข้อมันไม่สามารถ เอา choice ไปแทนได้ นะ วันสอบออกแบบนี้เยอะๆนะคะโอ้สาธุคุณครูครับนะรอบล่าสุดออกข้อเดียวนะครับนะ เรื่องนี้ออกข้อเดียวนะครับคุณครูนึกภาพนะมันห้าสิบข้อมันก็ต้องกระจายเรื่องกันไปนะครับนะมันออกไม่เยอะหรอกคุณครูนะหรือบางทีก็ไม่ออกเลยเรื่องนี้นะครับเราถึงต้องติว ดักไว้ทุกเรื่องไงนะครับ ประเด็นต่อมาก็คือว่า แล้ว ถ้าวันสอบ choice แทนค่าไม่ได้ มันมีแทนค่า choice ไม่ได้ด้วยเหรออาจารย์ใช่ เรื่องนี้แหละแต่แทนค่า choice ไม่ได้ รอบล่าสุดเนี่ยแทนค่า choice ไม่ได้ มันออกแบบนี้ครับคุณครูออกแบบนี้ รอบล่าสุดออกแบบนี้ แต่เปลี่ยนตัวเลขนะ คุณครูยังไม่ต้องเปิดตามนะดูบนหน้าจอก่อน ผลบวกเลขสองจำนวนเท่ากับห้าสิบเจ็ดผลต่างเท่ากับเจ็ดแล้วผลคูณของเลขสองจำนวนนี้เท่ากับเท่าไหร่ มันถามผลคูณ แสดงว่าทุก choice ต้องเป็นผลคูณหมดเลยใช่ไม่ใช่ แล้วเราจะเช็ค choice ยังไงอ่ะเข้าใจไหม ทุกเข้าใจไหมฮะ choice ไม่ได้ถามจำนวนมาก choice ไม่ได้ถามจำนวนน้อย choice ให้เป็นผลคูณมาแล้วมันจะแกะต่อยังไง นะครับ เห็นไหมมันเช็ค choice ไม่ได้ลักษณะนี้แหละคุณครูครับ มันไม่สามารถเช็ค choice ได้คุณครูต้องใช้สูตรลัดเลยครับ มา วิธีการใช้สูตรลัดคืออย่างนี้คุณครูจดนะหาที่ว่างจดนะ ถ้าอยากใช้สูตรลัดนะครับสำหรับเรื่องนี้นะย้ำว่าเรื่องนี้นะครับ เราติวกันเป็นเรื่องๆนะครับคุณครูเราติวกันไปเป็นเรื่องๆนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับมันมีแค่สองตัวไม่มากก็น้อยทุกคนจดไว้
ท่านคงปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมครับว่าการบรรยายครั้งนี้นั้นมีประโยชน์ ขอฝากท่านส่งต่อความสำเร็จ โดยการกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามคลิปนี้ เพื่อทำให้เป็นการให้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด และติดตามอาจารย์แก๊ปได้ในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ